สุพรรณบุรีค่ะมีเหตุสลดใจค่ะทางป้ามาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อนะคะหลานสาวเป็นเด็กพิเศษอายุ21ปีถูกล่อลวงไปล่วงละเมิดทางเพศไปแจ้งความแล้วแต่ว่ากลัวคดีดไม่คืบหน้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อู่ทองสุพรรณบุรีผู้ร้องเรียนก็คือคุณป้าสมอายุ55ปีเป็นป้าของน้องบีนามสมมุติน้องบีอายุ21ปีค่ะป้าบอกว่าน้องบีเป็นเด็กพิเศษน้อง ความคิดความอ่านของน้องจะเท่ากับเด็กอายุ9-10ถึง10ขวบน้องจะสติไม่ค่อยดีนี่คือคุณป้าบอกค่ะแม่น้องเสียชีวิตตั้งแต่น้องสองขวบพ่อก็ทิ้งไปฝากบีไว้กับย่าอายุ82ปีแล้วก็ตนเองซึ่งเป็นป้าแท้ๆก็เลี้ยงดูมาจนถึงปัจจุบันปกติแล้วบีจะเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสจนเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะป้สมบอกว่าไปทราบเรื่องจากเพื่อนบ้านที่สนิทกัน เพื่อนบ้านบอกว่าสังเกตพฤติกรรมของน้องบีเปลี่ยนไปจากเดิมที่ร่าเริงก็ไม่ค่อยร่าเริงเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็มักจะหวาดกลัวผู้คนที่ผ่านไปมาโดยเฉพาะจะกลัวป้าสุป้าสุเนี่ยบ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านของน้องบีป้าสุนามสมุตินะคะทางป้าสมก็เลยไปเรียกหลานสาวมาสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบีเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าเวลาบีออกไปเดินเล่นที่บ้านป้าสุ ป้าสุก็จะโทรศัพท์ไปหาใครก็ไม่รู้ซึ่งบีไม่รู้จักพอวางสายไปสักพักจะมีผู้ชายมาพาน้องบีไปล่วงละเมิดทางเพศที่บ้านของป้าสุแล้วก็หลายๆครั้งที่ป้าสมไม่อยู่บ้านป้าสุก็มักจะเดินมาบอกน้องบีบีไปอาบน้ำนะลูกไปอาบน้ำแต่งตัวเอาให้สะอาดๆเลยแล้วก็ตามป้ามาที่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็จะมีผู้ชายมาที่บ้านป้าสุมามีอะไรด้วยกับน้องเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งค่ะ แล้วน้องบอกว่าน้องจะได้เงินจากป้าสุประมาณ35บาทถึง50บาทขณะที่เห็นป้าสุว่าป้าสุจะได้เงินมาจากผู้ชายแล้วป้าสุจะเก็บไปเอง200บาทให้น้องเขา35บถึง50บาทบางทั้งก็ไม่ได้ให้เงินเลยให้แต่ขนมพอทราบเรื่องคะ่ะป้าสมพาน้องไปแจ้งความกับพนักง,งานสอบสวนสพสะใยโยสมแจ้งความตั้งแต่10บมกราคมหลังจากนั้นน้องถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอู่ทอง พระสมบอกว่าจนถึงวันนี้ยังไม่เห็นความคืบหน้าทางคดีก็มาร้องให้สื่อมวลชนได้ช่วยค่ะแล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเร่งรัดการดําเนินคดีด้วยรวมถึงให้ความคุ้มทองและอยากให้มาเยียวยาหลานสาวทางด้านด้านกายและจิตใจเขาไม่น่าทํานี้เลยมาทําก็เด็กก็รู้ว่าเด็กเขาไม่เต็มทําไมต้องมาทําร้ายอะไรกับเขาด้วยอย่างนี้ ตอนแรกเขาก็บอกว่าขอเวลาเรียกเด็กเรียกไปสี่พันสี่พันเขาบอกว่าขอเวลาคุณหนึ่งเดือนโอ้งั้นก็สองพันแล้วผู้ชายมันบอกว่าเออขอเวลาครึ่งเดือนแล้วเขาก็ขับรถไปเลยแล้วก็พปแก้งตำรวจกลับมาก็มาเกลี้ไกลกับเขาเขาบอกขอเวลาสามวันตอนนี้เขาก็เลยหนีไปคนที่เล่าน้องไปเขาบอกว่าเอาเงินสองร้อยที่ไหนสองร้อยที่ไหนแต่นี้แล้วเด็กมันก็ย้อนถามว่าทําไมยังไม่ให้ ก็ได้รับเงินมาสองร้อยห้าสิบก็ให้ให้หนูห้าสิบบาทปลาเล็กเอาไปสองร้อยก็เหมือนลอกน้องไปขายทุกที่เงี้ยก็เป็นกงนังวลเป็นห่วงน้องนี้แหละว่าถ้าเกิดเราอยาไปทํางานที่อื่นแล้วเราจะทําทยัางไงได้เกิดน้องไปอีกอย่างเงี้ยเขาทําร้ายน้องเงี้ยเราก็มันไม่ใช่คนเดียวไงมันหลายคนนะกลัวว่าเขาจะมาหลอกน้องไปอีกใช่อยากขอความที่ทาให้กับน,น้องด<อ>้วย นี่ครับท่านผู้ชมครับส่วนทางด้านของน้องบีนะฮะซึ่งเป็นนามสมมุติเป็นผู้เสียหายผู้ชมครับก็นั่งร้องไห้นะฮะมีอาการหวาดกลัวครับผู้ชมครับแล้วก็บอกสั้นๆว่าตัวเธอเองเนี่ยถูกตบหน้าด้วยนะครับต่อมาครับผู้สื่อข่าวครับเดินทางไปพบกับทางป้าสุขอายุ58ปีเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับแต่ว่าไม่อยู่บ้านขณะที่นางปูครับเจ้าของร้านขายของชําใกล้กับบ้านของป้าสุบอกแบบนี้บอกว่าไม่เชื่อเลยว่าป้าสุเนี่ย จะเป็นผู้ติดต่อให้ผู้ชายเนี่ยมาก่อเหตุดังกล่าวที่ผ่านมาเห็นน้องบียเนี่ยเขามานั่งเล่นที่บ้านพระสุเป็นประจําตนเองเนี่ยไม่คิดนะว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นฟังทางอีกป้าหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของร้านขายของชําครับก็ตกใจอยู่อ่ะแต่แต่ไม่รู้จะเป็นเรื่องจริงเปล่าแต่ลึกๆเราก็ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อว่าป้าเล็กจะเป็นคนใช่ใช่เพราะเขาไม่เคยไปไหนเขาอยู่กับบ้านตลอด ที่อยู่เนี่ยที่อยู่ร้านมันเนี่ยรู้กับแกก็มาหลายปีแล้วก็ไม่เคยเห็นมีอะไรเกิดขึ้นและเด็กคนนั้นก็เข้าไปเฉยๆเข้าไปนั่งเล่นไปอะไร<ค>แบบเนี้ยคือน้องมาบ้านนี้บ่อยแน่นอนก็ประจําแหละแต่ก็อยู่ไม่นานบางทีก็จัวโมงสองจังโมงแล้วก็ไปเดินไปเรื่อยเข้าบ้านอะไรไปนอนเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีก็ไปข้างนอกอย่างเงี้ยก็แค่นี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สพสะใยโสมนะครับพบว่าพนักงานสอบสวนกําลังสอบปากคาป้าสุผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะครับแล้วก็นางใจเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาของชายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ซื้อบริการแล้วก็ล่อลวงน้องบีนะฮะก็ไปล่วงละเมิดเนี่ยนะครับนางใจครับอายุ50ปีบอกว่าหลังทราบเรื่องตอนเองก็ด่าผัวนะแต่ผัวเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ทําไม่ได้ทําแล้วก็ทะเลาะกันนะจากนั้นเนี่ยเขาออกเขาเหมือนกับ เขาออกจากบ้านไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบมกราคมนะฮะยังไม่กลับบ้านมาเลยผัวเขาอะ,ะพอโดนดา่าปุ๊บไม่รับแล้วหออนีไปเลยส่วนนางสุผู้ถูกกล่าวหาบอกว่าตนเองไม่เคยติดต่อให้ผู้ชายคนไหนนะหรือว่าน้องชายสามีก็ไม่เคยนะครับคือสามีตนเองเยแยกทางกันไปนานแล้วแต่ยอมรับนะว่าน้องบีเนี่ยเคยมานั่งเล่นที่บ้านตนเองแต่ไม่ทุกวันส่วนน้องชายสามีก็เคยมาที่บ้านแต่ไม่บ่อย ตนเองเนี่ยบอกเลยนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยเอาฟังเสียงดูครับป้าไม่รู้ป้าอยู่บ้านคนดีไม่ได้ทำแล้วก็วันวันวันที่หนึ่งอะ่ะวันที่หนึ่งป้าที่หนึ่งไพทูลข้าไปยุกเมียข้าต้นแตงไปล้างชางงานทุบแล้วน้องก็ไม่ได้ไปที่บ้านน้องก็ไม่ได้มาที่หนึ่งป้าอยู่คนเดียวนี่น้องน้องเล่าให้ฟังนะทางญาติน้องให้ฟังว่าเออเล่าสิน้องบอกว่าวันประมาณวันที่หนึ่งนะ ป้าแต่ก็ให้น้องไปที่บ้านป้าเรียกใครทุนมาทําไม่ดีกับน้องผิดแล้วแล้วแล้วก็เหมือนว่าป้านะครับพวกคิวสอบร้องไม่มีไม่มีไม่มีเลยในเรื่องเนี้ยเราพูดเรื่องจริงหรือไม่ได้โกหกมันมาพูดได้ไงว่าเราเอาพวกคิวเนี้ยท้าคนโดนมัขึ้นมันต้องร้องป้าบอกว่าอย่าร้องวายแลวให้ตบด้วยตบโดนตบโดนตบด้วยใครตบใครทุนตบไทุนอันนั้นไม่รู้ ป้าไม่เคยได้ยินเสียงอะไรมันแค่น้ำขุ่นแก่เชย่อแล้วมาใหม่ไม่ให้ไม่ให้ตอบเองเรามจริงไหมก็ประมาณนั้นน้องก็พูดประมาณนั้นนะครับไม่ใช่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 คือยังยืนยันร้อยเปอร์เซ็นร้อยเปอร์เซ็นป้าไม่เคยเอาหัวขิดเก่าพากอินมามแต่ว่าเป็นทจริงมัดมันก็บมือนไม่ได้ทำไม่ได้ทาแล้วเขาเปล่าหามงอย่างเงี้ยมึงจะเอายังไงก็ด่ากัน ตอนพอกลับไปบ้านนี่โมโหงานพราะความโมโหมก็เลยเอาไม้กวาดตีบอกป้าอีถ้ามึงทำอย่างนี้มึงอยู่กูไม่ได้แล้วเพราะกูอับอายเพราะว่าวงตะก,กูลกูไม่เคยมีอย่างนี้ตอนทะเลาะกันได้หน่อยโทรศัพท์เข้ามาคนที่จ้างร้านชา,นาก็โทรมาบอกมาสวแงแตงกวเลยบอกมีอะไรเดี๋ยวตอนเย็นได้ไหมเพราะว่ากำลงังมีเรื่องอยูอย่ไม่ได้พี่มาต้องมาตอนนี้ให้เราก็เลยขี่รถเครื่องไปเลยขี่ไป ไอ้ทางนี้ก็ไม่รู้ไปทางไหนอ๋อตอนนี้ก็ไม่รู้ว่่าเออก็คือตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันกี่วันแล้วป้าก็ตั้งแต่วันไอ้นั่นแหละตั้งแต่ที่ว่าเขาเพราะว่าไพฑูรย์เขาไม่มีโทรศัพท์ตั้งแต่วันที่วันสิบสามสิบตั้งแต่วันที่สิบก็ยังติดต่อไพฑูรย์ไม่ได้เลยไม่ได้เลยป้าเชื่อไหมครับาไม่เชื่อไม่เชื่อแฟนเราจะทำไม่เราหมายเราถึงมั่นใจขนาดนั้นนะครับอ่ะก็เขาอยู่กับเราเรารู้ไงเรารู้นิสัยกันเยอะรู้นิสัยนี่ครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ด้านตํารวจเจ้าของคดีนะครับก็เปิดเผยบอกว่าขณะน,นี้นี่อยู่ระหว่างการสอบปากคําผู้ที่เกี่ยวข้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนานา,นามีการประสานผู้เชี่ยวชาญน,นะครับช่วยกันร,ร่วมสอบสวนอย่างรอบคอบนะครับโดยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครทั้งสิน้นเนื่องจากคดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อเท็จจริงและจะเร่งติดตามตัวชายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมาสอบปากคําตามขั้นตอนทางกฎหมายขณะที่ทางด้านของนในอำเภออู่ทองครับนางสาวสราวดีสนเผือก พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับหลังทราบเรื่องลงพื้นที่ไปแล้วนะครับไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและมีการประสานกับทางตํารวจนะครับให้เร่งคดีนี้พร้อมจัดทีมสหวิชาชีพครับดูแลเยียวยาด้านจิตใจผู้เสียหายในเบื้องต้นด้วยเนี่ยฮะค่ะแต่เมื่อกี้พังป้าเสียงสูงไงโอไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อไม่ เนี่ยวั hmm. ้วันว hmm. ันที hmm. <th> ่หนึ่งอ่ะวันที่หนึ่งาม่รึงไพทูนเข้าไปอยู่กับเมียเขาต้นแต่งไปล้าทางาน